เนี่ย ถ่ายยัง ทำไมอยู่ตั้งนานไม่นี่ อุ้ย
สาขาการเงินพร้อมหรือยังคะ
กับการแสดงจากสาขาการเงินค่ะ
ไม่เห็นเป่าผู้หญิงเลยเขายกไปแล้ว
3 4
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
1 2 3 4 5 6 7 8รีดพร้อม รีดพร้อม
3 4
เกียรติยศจะเฟื่องกระจายด้วยหัวใจเลือดน้ำตาล
ศล้ำยิ่งกว่าใคร น้ำตาเราดูดีมีวินัย มีน้ำใจโอบอ้อมเอื้ออารี สามัคคีกลมเกลียวกันเป็นหนึ่ง ลึกซึ้งคุณค่ากว่าคำไหน ดังสายน้ำไหลเชี่ยวกลมเกลียวไป เป็นสายใยยึดมั่นสามัคคี เราชาวคณะการจัดการและการท่องเที่ยว เรามีใจผูกพัน ดุจพี่น้องปองดองยึดมั่นซึ่งกัน สร้างสัมพันธ์กลมเกลียว วายุพัดโอบสำเภาทองแผ้วพยองเกิกไกล เกียรติยศศักดิ์ศรีความดียิ่งใหญ่ ชูหัวใจบูรพา เราชาวคณะการจัดการและการท่องเที่ยว เรามีใจผูกพัน ดุจพี่น้องปองดองยึดมั่นซึ่งกัน สร้างสัมพันธ์กลมเกลียว วายุพัดโอบสำเภาทองแผ้วพยองเกิกไกล เกียรติยศศักดิ์ศรีความดียิ่งใหญ่ ชูหัวใจบูรพา
เก็บมือ
เก็บมือ 1 2 3 4 กาลิซุง กาลิกาลิกาลิซุงกาลิกาลิซุงกาลิกาลิกาลิซุงกาลิกาลิซุง สาวน้อยพลอยบินสู่เวหา สาวทลาเล่นลมสมฤดี บินบินทลาทลาเล่นลมบินลองบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินลองบินลอยสาวน้อยพลอยบินสู่เวหา สาวทลาเล่นลมสมฤดี บินบินทลาทลาเล่นลมบินลองบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินลองบินลอย ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่พอบิน บินบินบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกที่รักขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าหากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความลมเย็นสู่ท้องนา ถ้าหากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะถมกายลงไปให้มวลชน 1 2 3 4 5 6 7 8
รีดพร้อม รีดพร้อม ขึ้นมือ
ขึ้นมือ 1 2 3 4 5
ขอนำเสนอบทเพลงอันทรงเกียรติของขวัญจากก้อนดิน
ของขวัญจากก้อนดิน เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง บอบบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนคน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไปก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้ให้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมายให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น พ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป
ถ่ายไม่ติดหรอก
หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องเพื่อพ้องกันได้ไหม รวมกันเป็นดินเดียว ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พอได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา
เป็นเยอะขนาดนั้นเลย
พวกเราสาขาการเงิน คณะการจัดการและการท่องเที่ยว ขอขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับสาขาการเงินอีกหนึ่งครั้งนะคะ
คนก็จริงนะ
คุณคุณหรือเปล่าให้สัญญาณด้วยนะครับ
สาขาการจัดการพร้อมหรือยังคะ
การแสดงสุดท้ายนะครับจากสาขาการจัดการครับ
ขอเชิญชม การแสดง ศิลปะป้องกันตัว ของ
อานาสยาโม
รีดพร้อม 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 พร้อมครับ พร้อมครับพร้อมแล้วค่ะ เกียรติยศเรือน้ำตาลพร้อม3 4 นี่ลงสนาม ลงสนามพร้อมนับ
1 2 3
นับ
1 2 3
นับ
1 2 3 4
นับ
1 2 3 4 5 6 7 8
รวม ขึ้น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 นี่เก็บมือพร้อม
พร้อมค่ะ
เก็บมือพร้อม
พร้อมค่ะ 0 1
นี่ขึ้นมือพร้อม
พร้อมค่ะ
ขึ้นมือพร้อม
พร้อมค่ะ 0
นับ
1 2 3 4
รีบ stand by
Stand by.
3 4 1 2 3เอ้า เอ้า 1 2 3 4 1 2 3 รีดเคลียร์
3 4
1 2 3 4
5 6 7 8
เอ้า รีบร่วมมือ
ร่วมมือ 1 2 3 4 6 7 8
นับ
1 2 3 4 5 6 7
ขึ้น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 นับ
5 6 7 8 let's go
1 2 3พร้อม ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์
พระราชนิพนธ์
ชะตาชีวิต
ชะตาชีวิต
1 2 3 4
น้อยคอยบินมาเดียวดายคอยบินมาเดียวดายที่คิดไม่ไหวกังวลให้หมดหรือไทยมองขาดคนเห็นและคนสนิทคู่เคียงคองลงไหลไม่พอคนพานีขาดเรือและพักคนนักนอนขาดการมีดอนและน้องพี่ความกรรมคงมีสักคนละทง ฟ้าจะยันตะวันเลือนฟ้าจะยันตะวันเลือนแสงภาพนับวันจะเตือนให้ใจต้องคืนคง ผ่านไปลงพระองค์ยิ่งมืดยิ่งต้องตรงชีวิตละทมพอรอมา จนจันทร์จากฟ้านภาพองเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญาณสักวันบุญมาชะตาคงดี จนจันทร์จากฟ้านภาพองเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญาณสักวันบุญมา
3 4
ด้วยเกล้าและกระหม่อมขอเดชะ
ข้าพระพุทธเจ้า
คณะการจัดการและการท่องเที่ยว สาขาการจัดการ ขอทำความดีถวายในหลวง
ขอเสียงปรบมือให้กับสาขาการจัดการอีกครั้งนะครับ จบลงไปแล้วนะครับกับสาขาการจัดการแล้วก็จบลง